อันนี้ทุกคนเห็นว่ากล่องมันใหญ่มากเลยข้างในคืออะไรมาดูพร้อมๆกันดีกว่าฮะเฮ้ย สวัสดีครับทุกคนครับจากโพสต์ที่ผ่านมานะครับเหมือนทุกคนเนี่ยอยากให้ผมเนี่ย unbox ของที่ไปสนองกิเลสมานะ
เออ
เออพอเทรดปุ๊บใช่ไหมอยากได้ของนี้อยู่แล้วกดทุบปั๊บเลยเออ
รวดเร็วทันใจใช่ไหมคะ
รวดเร็วทันใจมากเลยฮะ
เทรดปุ๊บ
ทุบปั๊บเอ
เยี่ยมไปเลยอ่ะ
อทีนี้เนี่ยเดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูกันนะว่าของข้างในเนี่ยมันคืออะไรตามเข้ามาฮะ อ่า กล่องนี้ใช่ไหมครับที่เห็นอยู่ในโพสต์อ่ะเรามาเปิดกันนะฮะอันนี้นะครับเป็นยี่ห้อของหลุยส์นะฮะอันนี้ทุกคนเห็นว่ากล่องมันใหญ่มากเลยข้างในคืออะไรมาดูพร้อมๆกันดีกว่าฮะ เฮ้ย โอ้โห ผ้ามันนุ่มมาก โอ้โอเคมาดูเปิดมาดูข้างในฮะ รุ่นนี้นะครับชื่อว่า Keep All นะฮะเป็นรุ่นใหม่นะครับที่เขาพิมพ์โลโก้ใหญ่ขึ้นนะครับ
อืม
ซึ่งทั้งอันเนี้ยเป็นหนังแท้ทั้งอันเลยนะฮะ โอ้
โหมันสดชื่น
หอมมากสดชื่นสุดๆนะฮะ
<laughs> มันสดชื่นกลิ่นเงินใช่ไหมคะ
ใช่ฮะกลิ่นเงินดูดิมันเหมาะมากกับผมมากๆเลยนะครับไซส์นี้เป็นไซส์สี่สิบห้านะครับสามารถแบบยัดทุกอย่างเข้ามาไว้ในนี้ได้เลยเนาะ
อืม
ฟึบมาดูข้างในกันดีกว่าครับว่าข้างในเป็นไงบ้าง อู้ผมยังอยู่ครบเลย
อืม
นี่นี่นะครับ Keep All รุ่นนี้นะครับจะเป็น Keep All ที่ต่างจากรุ่นอื่นตรงที่ว่าเขามีสายสะพายมาให้ด้วยนะครับอ่าสามารถติดตรงนี้ข้างๆได้เลยแล้วก็สะพายได้เนาะมาดูข้างในกันว่าข้างในเป็นสีอะไรโอ้ข้างในมีเป็นสีส้มนะครับแล้วก็มีซิปตรงนี้ให้ด้วยสำหรับใส่ของอันเล็กๆเนาะ
ลองดมข้างในสิคะข้างในกลิ่นเป็นยังไง
ไหนลองดมข้างในสิครับ
โอ้โห
โอ้สดชื่น การใช้เงินมันสดชื่นนี้นี่เองนะฮะ พอดีมือมากเลยฮะใส่ทุกอย่างได้หมดเลยภายในใบเดียวเวลาไปแคมป์ Bravo หรือไปเทรดสดเนี่ยหิ้วใบนี้ไปชิวๆเลย
ได้ข่าวว่าโค้ชวินก็จะไปญี่ปุ่นใช่ไหมคะ
ใช่แล้วที่ผมชอบตัวนี้มากๆเลยเนาะนอกจากที่จะเป็นแบบหนังทั้งใบแล้วอ่ะเป็นสแตมป์โลโก้ใหญ่ขึ้นใช่ไหมครับสามารถแบบว่าตรง tag ตรงนี้สามารถใส่ชื่อของของเราได้เลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมินิมอลเนาะแต่ว่าดู luxury อยู่นะฮะ
คนคอนเซปต์ของโค้ชวินอยู่
ยังคงคอนเซปต์อยู่ว่า
มินิมอล
สีทองมินิมอลมินิมอลไหมครับทุกคนเอ้ย
มินิมอลสุด
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะที่ช่วย unlock skill การ unbox สนองกิเลสอันนี้นะฮะเป็นครั้งแรกเลยนะครับอ่ะและนี่นะครับก็เป็นโซนที่ผมเก็บของไว้นะครับเอ้ยแต่ยังมีสองถุงเนี้ยที่ผมซื้อมาทุบมาแต่ยังไม่ได้ unbox
ๆซื้อมาเก็บ
แค่ทุบก็มีความสุขแล้วนะ
ซื้อมาเก็บก่อนใช้ที่หลัง
ทีนี้คลิปต่อไปพี่ๆอยากให้ผม เปิดอันไหนคอมเมนต์มาข้างใต้ได้เลยนะครับ
ระหว่างสี
ระหว่างสีส้มกับสีเขียวนะครับจะเอาอะไรนะฮะ
แอร์เมสใช่ไหมคะ
Hermes หรือ Gucci อ่า
อืม
จิ้มมาเลยครับว่าอยากให้ผมเปิด unbox อันไหนนะครับ